สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้ NEORNEE Tactical กลับมาพบกับพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้มาพร้อมกับ Dark Side Blade นะครับ ขออนุญาตแกะนะครับ มาดูกันที่ตัวมีดนะครับ เป็นมีดที่พี่ๆขอให้สั่งให้นะครับ ตัวมีดด้านบนนะครับ เป็นมีดที่เรารอคอยกันมานานนะครับ สั่งไปตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับ เพิ่งมาถึงนะครับ ด้านบนนะครับทำเป็นเกล็ดนะครับ มีรูปหัวกะโหลกปีศาจนะครับ โอ้โห มีผ้าคลุมแล้วก็ด้านล่างเนี่ย เป็นหัวกะโหลกนะครับ งานเนียบเชียวนะนี่ด้านซ้ายของตัวมีดนะครับ มีห่วงล้อสายกันตกนะครับ ดูด้านขวาของมีดนะครับ ด้านขวาของมีดดีไซน์กลับด้านนะครับ เป็นตัวปีศาจเหมือนกันคลิปเหน็บทำมาตั้งใจมากครับ งานดีนะ สวยเลยล่ะ คลิปเหน็บทำมาตั้งใจมากครับ ขออนุญาตเปิดใบมีดนะครับ โอ้โห ขอดูดีๆสักหน่อยเถอะ <laughs> ใบมีดเป็น Hawkbill นะครับ หรือเป็นใบมีดแบบกรงเล็บนะครับ ด้านซ้ายของใบมีดนะครับ เขียนว่า Dark Side Blade นะครับ ตัวมีดทำมาเป็น Stone Wash สีดำนะครับ เข้ากันได้ดีกับด้ามสีเงินนะครับ ด้านบนของตัวมีดแข็งแรงนะครับ ตัวมีดทำมาดีแข็งแรง ด้านขวาของตัวมีดนะครับ ด้านบนนะครับ เขียนไว้ว่า ดี เอส เอ ศูนย์หกสอง เอส ดับเบิลยู นะครับ ตัววัสดุเป็นสแตนเลสนะครับ ยู เอส เอ Design นะครับ ด้านซ้ายสวยงามครับ กลับดูด้านขวาสวยงามยิ่งกว่านะครับ ความลงตัวของเส้นสายนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้พี่ๆให้สั่งเข้ามาประมาณ สิบสอง เล่มนะครับ แต่แอบสั่งเผื่อมานะ <laughs> ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ตัวมีดดูสวยงามมากครับ ลองจับแบบ forward ดูนะ ด้านบนมีกันลื่นด้วยนะครับ กันลื่นสำหรับทำหรือว่าหัวแม่โป้งนะครับ ลักษณะ ergonomic ทำมาดีเชียวนะครับ อันนี้สำหรับท่านที่จับ forward นะครับ สำหรับท่านที่จับ reverse นะครับ โอ้โห จับ reverse ไม่อยากจะบอกเลยว่าตรงเนี้ยพอดีกับหัวแม่มือเลยนะครับ เป็นลักษณะมีดแบบกรงเล็บนะครับ Hawkbill นะครับ คมมีดโค้งนะครับ เปิดมีดด้วยระบบ อ่า assistant นะครับ มีสปริงช่วยเปิดใบมีดด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจมีดที่แบบไม่เหมือนใครนะครับ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ทรงคุณค่าเหมาะแก่การสะสมนะครับ จับถือถนัด ถือถนัดมากครับ <laughs> ตัวใบมีดมีขนาดไม่ใหญ่และไม่เล็กมากเกินไปนะครับ ใช้งานดีครับ จับ reverse นะครับ จับ forward นะครับ ที่สำคัญก็คือตัวตัวใบมีดนะ ตัวมีดนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าจะมีน้ำหนักที่เยอะนะครับ แต่พอมาจับดูจริงๆ มีน้ำหนักเบากว่าที่คิดเยอะครับ แล้วก็มีความคล่องตัวในการใช้งานสูงนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ดีๆอีกอันนึงนะครับ จากทาง NEORNEE Tactical นะครับ สนใจสอบถามได้ทาง NEORNEE Tactical นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ